ไปหารัชดา
ไม่ต้องไปหาบอกอยู่นี่
ยังไม่ได้รัชดา
นี่มาแล้วมาแล้ว
พระเจ้าค่ะ
มากเลยลูกอารยา
โอ้
ใช่ไหมคะ
หล่อน่าดูเลยเจ้าบ่าวนี่รัชดา
พระเจ้าค่ะ
ในเมื่อเจ้ามาแล้วเราเนี่ยอยากให้เจ้าน่ะเป็นพิธีกรจัดงานแต่งลูกของเรา
เป็นพิธีกร
เออ
ในเมื่อบัดนี้กระหม่อมฉันได้รับหน้าที่เป็นพิธีกร
ใช่
ในงานแต่งขององค์หญิงอารยากับเจ้าบ่าวพระองค์ท่านพนุวัฒน์วันนี้ นับว่าเป็นเกียรติของผมอย่างยิ่ง ที่ได้รับหน้าที่เป็นพิธีกร ในงานสมรสของเจ้าสาวอารยาเออาเกต
เฮ้ย นั่นมันชมพู่แล้ว
ชมพู่
เออไม่ใช่
ไม่เกี่ยวกัน
เออ
กับเจ้าบ่าวพนุวัฒน์ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับขอบคุณคุณดนตรีคุณสมานบุญจันทร์ ไม่ฮีโร่
เฮ้ย มโหรี
โมโหรี แขกที่มาถึงแล้ว ขึ้นบันไดซ้ายขวาลงบันไดหน้าและก็รับยาหม่องด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว รัชดางานแต่งลูกสาวเรา
ก็งานแต่งไง
แล้วว่าขึ้นบันไดซ้ายขวาอะไรเรา
อ้าวก็ขึ้นบันไดซ้ายขวาขึ้นบันไดทางเดียวกันเดี๋ยวมันเบียด
เอาคนเยอะ
คนเยอะ
ไอ้บันไดไม่เท่าไหร่ไอ้ของแจกเนี่ย
ของแจกทำไมอ่ะ
เขาแจกพวกตะเกียบพวกช้อนคู่
เอ้าอันนั้นมันแจกกันเปิดแล้ว
แล้วแจกอะไร
ยาหม่อง
นี่มันไม่ใช่งานแต่งงานแล้วยาบอกอ่ะ
ยาหม่องก็แจกได้งานแต่งงานเนี่ยแมลงสัตว์กัดต่อยนะ กราบเรียนเชิญ หอย
เอ้เขาเรียกสาง
หอย
สาง
สังทำจากอะไร
หอย
แน่ ก็หอยนี่แน่
เขาเรียกพระสังเรียกให้เพราะๆหน่อย
กราบเรียนเชิญ พระสังหอย
พระสัง
แขกผู้มีเกียรติคนแรกครับ เขาคนนี้คือบุคคลสำคัญอีกหนึ่งคน กราบเรียนเชิญท่านพญา ศรีหีสถาธรรมครับ
เฮ้ย มึงไม่ต้องมีเอ็กโคได้ไหม
เอ็กโคมันปรับมาเองอะ
สีสถา
สีหีสถา
เฮ้ย ไม่เอา
อ่ะมาลด นั่งเหม่ออะไรเราจะซื้อที่ก็ไง
แต่จำชื่อตัวเองไม่ได้
เชิญศรีสถา
ต้องมีพระชนมายุที่ยั่งยืนนะ อายุมั่นขวัญยืนนะพระเจ้าค่ะ
ขอบพระคุณมากส่งหวยเราคืนมา หายยืนเป็นตุ๊กตาเป่าลมเลย แขกคนต่อไป เขาผู้นี้ คือผู้อาวุโส เขาผู้นี้ คือผู้ฉลาด เขาผู้นี้ คือผู้ที่แก่ที่สุดในคณะ
ใครวะ
แม่มึงสิ
อ้าว
ไม่คิดว่าจะเรียกพี่ติเลยเหรอ กราบเรียนเชิญองค์หญิง มาลดน้ำสังเป็นเกียรติ
เมียกูชื่ออะไร
กาญจนาภิเษก
เฮ้ยมันชื่อถนน
องค์หญิงกาญจนานี่นับว่าเป็นคนใจบุญครับ ล่าสุดไปบริจาคร่างกายอวัยวะในร่างกายให้กับโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
สุดยอดเลยเล่นเลย
คุณหมอได้ทำการตรวจเรียบร้อยแล้วหมอก็บอกว่า
ดี เป็นไง
เราไม่สามารถจะรับของท่านไว้ได้
เพราะอะไรวะ
ข้างในคุณพังหมดแล้ว
เมียมึงสิ
องค์หญิงอย่ามองนะอย่ามองเลย
ว่า
ปีนี้ตาเริ่มขุ่นแล้วนะ
คุณ
มีความสุขมากๆเลยลูกนะ
ไฟองค์พยาพิการไปเลย
แล้วก็มีหลานให้แม่ไวๆล่ะ เอาไป
เบาๆหน่อยกระแทกแล้วหอยบุกหมด ท่านนี้ สุดยอดนะบอกเลยว่าสุดยอดถ้าไม่มีเขางานคงไม่เกิด
อ่ะ
ถ้าไม่มีเขาพวกเราคงไม่ได้มาที่นี่
เจ้าภาพ
กราบเรียนเชิญ เจ้าภาพ
เฮ้ย ไปเกี่ยวอะไรกับพวกพี่เขาล่ะไม่เกี่ยว
เอาแล้วถ้าไม่ได้เขาเราจะได้มาเล่นนี่ไหม
ก็รู้แต่ว่าเขามานั่งชมเฉยๆเออ
งั้นให้เขาชมต่อไป ชื่ออะไรนะ
ธรรมราชา
กราบเรียนเชิญ องค์ธรรมสังเวช
เฮ้ย ธรรมราชา
ธรรมจาหลา
ไอ้ธรรมราชา
ธรรมมหาราช
เฮ้ยธรรมราชา
โอ้เป็นรถเป็นลำคาญวันเรียกยาก
ชื่อเรียกยากตรงไหนวะ
อย่าง
อ่ะ พานุวัฒน์ยังไงพ่อฝากลูกสาวพ่อด้วยนะลูกนะ